อะคิลิสนั้นมียศสูงและเข้มแข็งในการศึกยิ่งกว่าท่าน แต่ท่านมีอายุมากกว่า ความมีอายุนั้นทำให้เป็นผู้มีสติปัญญารอบคอบ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของท่านที่จะคอยตักเตือนอะคิลิสตามโอกาส แล้วเหตุใดเล่า ท่านจึงไม่กล่าวแก่เขาให้ช่วยเราพวกกรีก แม้เขาไม่ปรารถนาจะออกรบ ก็น่าจะให้ท่านและทหารของเขาออกช่วยรบ มอบเกราะและอาวุธของเขาให้ท่านใช้ พวกทรอยจะได้เข้าใจว่า นั่นอะคิลิสออกรบแล้ว ก็จะเกิดความกลัว เราก็จะมีเวลาหายใจได้ ปาโตรคุสได้ฟังเนสเตอร์กล่าว แล้วก็อำลา รีบวิ่งกลับแจ้งเรื่องแก่อาคิลิส ศึกประชิดค่าย บัดนี้พวกทรอยได้รบรุกเข้าไปจนถึงคูหน้าเพนียดค่าย แนวค่ายพวกกรีกนั้นเป็นครึ่งวงกลมติดอยู่กับชายทะเล พวกกรีกได้สร้างเพนียด มีหอรบเรียงราย ขุดคูลึกและกว้างหน้าเพนียด ข้างในเพนียดเป็นค่ายของพวกขุนศึก ตั้งเรียงรายกันหลังค่ายเป็นฝั่งทะเล ซึ่งเป็นที่จอดเรือ ได้วางกำลังป้องกันไว้แน่นหนา พวกทรอยตีทัพกรีกถอยร่นมาถึงคูหน้าเพนียด บรรดาม้าศึกของทรอยก็หยุดชะงัก ไม่กล้าโจรลงไปในคูซึ่งมีขวากปักอยู่ระเกะระกะ โปลิดามุส ขุนศึกผู้ฉลาด และเชี่ยวชาญในการรบเป็นอย่างยอด กล่าวกับเฮกเตอร์ว่า โอ้เฮกเตอร์ มันจะเป็นการโง่เขลาอย่างยิ่ง ที่เราจะขับรถลงไปในคูที่ลึก และเต็มไปด้วยขวาก ท่านคิดดูสิ หากว่าเราข้ามคูไปได้ การจะเป็นฉันใด เอาละ หากมหาเทพซีอุสทรงปรารถนาจะให้พวกกรีกย่อยยับก็ดีไป แต่หากการกลับกลายอย่างที่เป็นมาแล้ว ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวว่าพวกกรีกเกิดมานะฮึดสู้จนเราต้องล่าถอย เราก็จะไปตกคลักอยู่ในคู จะแก้ไขได้โดยยาก อย่าเลยท่าน เราจงทิ้งรถศึกของเราไว้ฟากนี้ หากเรามีเหตุจะต้องถอย ก็จะกลับมาที่รถศึกได้โดยง่าย เราควรลงบุกเข้าไปประชิดเพนียดค่ายเถิด บรรดาพวกขุนศึกเห็นชอบด้วย ก็กระโดดลงจากรถ รวมกำลังกันได้ห้ากอง บุกมุ่งหน้าไปประชิดเพนียดค่าย กองแรกมีกำลังทหารมากที่สุด ยอดขุนศึกแห่งทรอยคือเฮกเตอร์เป็นหัวหน้า กองถัดมามีปารีสเป็นหัวหน้า กองที่สามนำโดยเฮเลนุสผู้เป็นขุนโหร มีไดโฟบุสโอรสแห่งท้าวเพรียม กับอาซิอุสราชานครอาริเบ ซึ่งเป็นพันธมิตรเป็นผู้ช่วย กองที่สี่มีเอนิสเป็นหัวหน้า กองที่ห้ามีราชาชาปิดอนแห่งลีเซียกับกลอคุสเป็นผู้ช่วย ทั้งห้ากองนี้ตั้งแนวชิดกันเป็นหน้ากระดาน ต่างถือโล่ยกไปข้างหน้า ดากันตรงไปปะทะกับพวกกรีก ซึ่งเข้าไปตั้งมั่นอยู่หน้าและในเพนียด ขุนศึกทั้งห้ากองนี้ทิ้งรถศึกไว้ริมคูอีกฟากหนึ่ง เว้นแต่ราชาอาซิอุสองค์เดียวที่ขับรถศึกไปอีกด้านหนึ่งของประตูค่าย ทางนั้นมีถนนข้ามคูและประตูเพนียดเปิดอยู่ เพื่อให้พวกกรีกที่ต้องล่าถอยจะได้หนีเข้าค่ายทางประตูนี้ ครั้นทหารผู้รักษาประตูเห็นราชาอาซิอุสกับพวกพลรบตรงเข้าไปก็ออกมายืนประจันหน้า เพราะจะไปปิดประตูก็ไม่ทัน ทั้งสองฝ่ายรบลุกกันเป็นพลวัน ทหารกรีกบนหอรบเพนียด ช่วยกันพุ่งหอกและทุ่มก้อนหินลงมาเป็นห่าฝน ต้องโล่พวกทรอยดังเกลียวกราวกึกก้อง บางถูกอาวุธล้มตายระเนระนาด ราชาอาซิอุสโถมทหารบุกเข้าประตูเพนียดไม่สำเร็จ เพราะฝ่ายกรีกต่อต้านอย่างเต็มความสามารถ ไม่ยอมให้ศัตรูล่วงล้ำเข้าไปได้ พอคนอยู่หน้าตาย คนหลังก็หนุนเนื่องเข้ามาปะทะไว้ ส่วนทางประตูค่ายอีกด้านหนึ่ง ซึ่งเฮกเตอร์เป็นผู้นำทัพ เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดขึ้นในฟ้า มีเหยี่ยวตัวหนึ่งโฉบลงจับงูไว้ในอุ้งเล็บ จะพาไปรังเพื่อให้ลูกมันกิน ส่วนงูใหญ่นั้นดิ้นรนขบกัดเต็มกำลัง กัดเอาอกนกเหยี่ยว จนมันต้องคลายอุ้งเล็บ ปล่อยงูตกลงมาระหว่างแนวทหารของทั้งสองฝ่าย โปลิดามุสซึ่งเป็นผู้รู้นิมิตต่างๆ เห็นดังนั้นก็กล่าวแก่เฮกเตอร์ว่า อาเฮกเตอร์ ข้าแลเห็นนิมิตบนฟ้า แล้วก็ขอเตือนว่า ท่านอย่ารบรุกไปจนถึงเรือพวกกรีกเลย เหยี่ยวนั้นอุปมาดังพวกทรอย งูใหญ่นั้นคือพวกกรีก การที่เหยี่ยวโฉบเอางูไว้ในกรงเล็บ แต่ไม่อาจพางูไปรังได้ แสดงให้เห็นว่า แม้พวกทรอยจะเป็นต่อพวกกรีกในขณะนี้ แต่เราไม่สามารถที่จะเอาชัยได้โดยเด็ดขาด การที่งูดิ้นรนกัดเอาเหยี่ยวได้นั้น เป็นลางบอกให้รู้ว่า พวกกรีกจะกลับเป็นต่อ เราจะต้องสูญเสียไพร่พลเป็นอันมาก และจะถูกตีถอยกลับไป เฮกเตอร์ได้ฟังดังนั้นก็โกรธยิ่งนัก พูดด้วยเสียงอันดังว่า เราไม่ปรารถนาเชื่อคำแนะนำอันเลวร้ายของท่าน เทพทั้งหลายคงจะเปลี่ยนสติปัญญาให้ท่าน เป็นคนโง่เขลาเสียแล้วเป็นแน่ ท่านจะให้เราละเมิดเทวบัญชาของมหาเทพซีอุส ผู้มีเทวประสงค์จะให้เรารบรุกไปจนถึงเรือของพวกกรีกฉะนั้นหรือ จะให้เราใส่ใจกับพวกนกด้วยเหตุอันใด นกมันจะบินไปทางไหน ก็เป็นเรื่องของมัน เราไม่เอาเรื่องของนกมาเป็นอารมณ์ มันจะไปทางตะวันตกตะวันออก หรือทางซ้ายมือขวามือก็ตามใจมัน นิมิตของวีรชนมีประการเดียวคือ จะต้องรบเพื่อบ้านเกิดเมืองนอน จงอย่าเอาเรื่องเหลวไหลมากล่าวแก่เรา แล้วก็จงระวังตัวท่านให้ดี หากท่านถอยหลังหรือชักนำให้ผู้อื่นถอยหลัง เราก็จะเอาชีวิตท่านเสียด้วยหอกเล่มนี้ พูดจบก็โจนลงจากรถศึก ออกนำหน้าทหาร มีกรอคุสกับทหารเมืองลีเซียติดตามไป ผู้รักษาประตูค่ายนี้เป็นทหารชาวเอเธน เห็นดังนั้นก็ตกใจยิ่งนัก หันไปมองรอบๆตัวว่าจะมีผู้ใดมาช่วยบ้าง ก็เห็นอาแจ็คผู้พี่กับอาแจ็คผู้น้อง และทูเซอร์ซึ่งรักษาแผลดีแล้ว กำลังต่อสู้ศัตรูที่หนุนเนื่องอยู่เป็นพลวัน เขาตะเบงเสียงเรียกเท่าใด ก็ไม่มีผู้ใดได้ยิน เพราะเสียงอาวุธและโล่กระทบกันดังสนั่นหวั่นไหว เขาจึงเรียกม้าใช้มาแล้วว่า จงรีบวิ่งไปหาอาแจ็คบัดนี้ ให้มาช่วยรักษาประตูค่าย พวกลีเซียกำลังรุกกันเข้ามา เหลือกำลังที่เราจะป้องกันได้ ม้าใช้รับคำสั่งรีบวิ่งไปแจ้งแก่อาแจ็ค อาแจ็คผู้พี่จึงบอกแก่น้องว่า เจ้าจงอยู่ต้านทานณที่นี้ อย่าให้ศัตรูล่วงล้ำเข้ามาได้ ข้าจะไปช่วยทางด้านโน้นก่อน เสร็จแล้วจะกลับมา อาแจ็คกล่าวแล้วก็ชวนทูเซอร์วิ่งไปยังประตูค่ายด้านที่กำลังเพลี่ยงพล้ำโดยมิรอช้า ก็พอดีกับที่ทหารลีเซียรวมกำลังโถมเข้ายึดประตูค่าย เสียงกึกก้องราวกับพายุพัดประสมฝนซัดสาด แต่พวกกรีกก็ยืนหยัดต่อสู้ อาแจ็คเผ่นเข้าไปท่ามกลางการตะลุมบอน ฟันขุนศึกพวกลีเซียตายไปคนหนึ่ง ส่วนทูเซอร์ฟันถูกไหล่กรอคุส ซึ่งกำลังพังค่ายพเนียดจนต้องผละจากที่รบ ฝ่ายซาปิดอนเห็นกรอคุสผู้เป็นพระญาติต้องอาวุธก็ตกใจยิ่งนัก แต่ก็ฝืนใจขับทหาร หวังจะพังพเนียดให้ทำลายลงจนได้ เขาปีนขึ้นไปบนหอรบ กระชากเครื่องกำบังและเสาพเนียดพังลงมาด้วยกำลังแรง อาแจ็คกับทูเซอร์เห็นดังนั้นก็รวมกำลังกันเข้าประชิด ทูเซอร์ใช้หอกทิ่มแทงและดาบฟาดฟัน แต่ซาปิดอนก็รับรองป้องกันได้ไม่เป็นอันตราย อาแจ็คเห็นดังนั้นก็ช่วยรุมฟันแทงจนซาปิดอนเหลือที่จะต่อสู้ ต้องโจรลงจากพเนียดค่าย ร้องตะโกนเรียกเหล่าทหารของตน ทหารลีเซียทั้งหลาย จงมาช่วยเรา เราแต่ผู้เดียว แม้จะมีแรงมหาศาล ก็ไม่อาจพังพเนียดอันมั่นคงนี้ได้ จงมาช่วยเราเปิดช่องทางที่จะรุกไปยังเรือศัตรูโดยเร็วเถิด ครั้นทหารเมืองลีเซียได้ยินเสียงเจ้านายร้องสั่ง ก็ผละจากที่รบทางอื่น ระดมกันมาที่เจ้านายหัวหน้าของตน ส่วนพวกกรีกก็เรียกระดมทหารจากที่อื่นมาช่วยรักษาพเนียดที่ถูกบุกอย่างรุนแรง มิให้ศัตรูล่วงล้ำเข้าไปได้ เพราะหากพเนียดค่ายตอนนี้พังทลาย ศัตรูก็จะบุกไปถึงเรือ เผาเรือไม่พินาศ สองฝ่ายสู้รบกันอย่างสามารถ มิได้เพลี่ยงพล้ำกัน ต่างถูกอาวุธล้มตายเกลื่อนที่รบ พวกกรีกยืนหยัดไม่ยอมถอย คนหน้าตาย คนหลังก็หนุนเนื่องเข้าไปแทนอย่างเด็ดเดี่ยว ต่างฟาดฟันกันอย่างทรหด พวกลีเซียไม่อาจฝ่าฟันผ่านพวกกรีกเข้าไปในค่ายได้ พวกกรีกก็ไม่อาจขับไล่พวกลีเซียให้ถอยกลับไปได้ ลำดับนั้น มหาเทพซีอุสก็บันดาลความรุ่งโรจน์ให้แก่เฮกเตอร์ ให้เขาบุกนำหน้าปวงทหารทรอยแล้วร้องว่า ทหารทรอยทั้งหลาย จงตามเรามา เราจะเผาเรือศัตรูเสียให้สิ้น ก็ที่หน้าประตูค่ายนั้น มีศิลาก้อนใหญ่ รูปเหมือนเจดีย์วางขวางอยู่ ในการขนศิลาแท่งนี้ บรรทุกเกวียนมาวางเป็นเครื่องกีดขวางนั้น กรีกจ้องใช้ทหารแข็งแรงที่สุดในกองทัพ ยกถึงสองคน เฮกเตอร์ตรงเข้าไปยกศิลาแท่งนี้ขึ้นได้ราวกับหยิบขนแกะยกขึ้นฉันนั้น เฮกเตอร์ยกศิลาแท่งนี้ขึ้นเหนือหัว แล้วทุ่มโครมไปที่ประตูเพนียด ซึ่งสร้างขึ้นมาอย่างมั่นคง บัดดลประตูก็พังคลืนลงมาทับทหารที่รักษาประตูนั้นอยู่ล้มระเนระนาด เฮกเตอร์โจนไปที่ช่องซึ่งเปิดอ้าอยู่ ดวงตาทั้งสองลุกวาว ถือหอกนำหน้าทหารบุกเข้าไปอย่างรวดเร็ว ทหารพลั่งพลูติดตามหัวหน้าไป ที่อยู่ข้างหลังก็ปีนป่ายขึ้นตามเสาเพนียด ไล่ฆ่าฟันพวกกรีกที่ต่อสู้อยู่บนหอรบ การรบประชิดเรือ ลำดับนั้น โปซีดอน เทพรักษาสมุทรผู้โปรดปรานพวกกรีก ประทับทอดพระเนตรการสับประยุทธ์อยู่ณยอดสิงขร ครั้นแลเห็นพวกกรีกเสียท่วงที ถูกพวกทรอยตามตีถอยร่น ก็ทรงเป็นห่วงว่าพวกกรีกที่พระองค์โปรดจะประสบความพินาศ ทรงรำพึงว่า จะปล่อยการนี้ไว้มิได้ เราจะต้องช่วย ก็พอดีในขณะนั้น มหาเทพซีอุสทรงแปลพระเนตรไปจากสมรภูมิ โดยทรงไว้พระทัยว่า คงไม่มีเทพองค์ใดช่วยเหลือพวกกรีก เทพโปซิดอนก็ลุกจากเทวอาสน์บนยอดสิงขร เหาะลงไปยังวิมานใต้ท้องสมุทร ทรงเทียมสี่อัสดรเข้ารถทรง แล้วขับรถผุดขึ้นจากท้องสมุทร ลิ่วละล่องไปบนเกลียวคลื่น มีฝูงมหามัจฉาคือโลมาและปลาวาฬ ล่องเล่นคลื่นตามเสด็จ ด้วยเหล่ามัจฉารู้ว่าพระองค์คือราชาของพวกมัน ครั้นพระองค์เสด็จมาถึงพื้นปฐพีแห่งกรุงทรอย ก็ละรถทรงไว้ในถ้ำแห่งหนึ่ง จำแลงองค์เป็นทหารม้า ใช้ชื่อคาวซัส เดินปะปนไปกับทหารกรีก จนกระทั่งถึงที่อาแจ็คสองขุนทัพยืนอยู่ พลางกล่าวว่า อาแจ็คสองพี่น้อง ไฉนจึงยืนงงอยู่ รบสิ มีแต่ท่านทั้งสองเท่านั้นที่มีพลังยิ่ง สามารถช่วยลี้พลให้พ้นภัยได้ ด้านไหนก็ไม่น่ากลัวเท่าด้านที่เฮกเตอร์รบอยู่ จงเร่งไปต้านเขาไว้เถิด ขอเทพทั้งหลายจงประทานพลังและความกล้าหาญแก่ท่าน ว่าพลางเทพโพซิดอนก็ใช้คาถาแตะที่กายของสองขุนพล บันดาลให้ใจเหี้ยมหาญและเกิดพลังทั่วสารพางกาย แล้วก็หายวับไปราวกับพญาอินทรีที่ถลาลงจากยอดเขาโฉบลงจับเหยื่อ อาแจ็คผู้น้องเห็นดังนั้น ก็รู้สึกว่า นี่หาใช่คาวซัสทหารม้าใช้ไม่ แต่เป็นเทพมาปรากฏ จึงกล่าวแก่ภรดาว่า ผู้ที่มาพูดกับเราเป็นเทพ ข้ารู้เมื่อตอนพระองค์หายวับไป บัดนี้ข้าเกิดความกระเฮี้ยนกระหือรือ ใครที่จะออกไปฟาดฟันกับศัตรู อาแจ็คผู้พี่ได้ฟังก็ตอบว่า ข้าก็เช่นกัน ใจข้ากำลังลุกเป็นไฟ ข้าจะออกไปประจันหน้ากับเฮกเตอร์ แม้ข้าจะเข้าไปในหมู่ปัจจามิตรเพียงแค่ข้าคนเดียว ในเวลาเดียวกันนั้น เทพโพซิดอนก็เสด็จไปในหมู่ทหารกรีก ปลุกใจพวกขุนศึกให้มีใจมานะฮึกเหิมต่อสู้ศัตรู แต่ฝ่ายทรอยได้หนุนเนื่องเข้ามารบอย่างบ้าหลังไม่คิดชีวิต ราชาอิมบริอุส ขุนศึกผู้มีฝีมือคนหนึ่งของทรอย ถูกทูเซอร์ใช้หอกทิ่มเข้าที่กกหู ล้มดาวดิ้นสิ้นใจ เฮกเตอร์เห็นดังนั้น ก็พิโรธยิ่งนัก พุ่งหอกหมายปักอกทูเซอร์ แต่พลาดไปถูกขุนศึกอีกคนหนึ่ง ซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆกันล้มลง เฮกเตอร์โถมเข้าคว้าหมวกเหล็ก ตั้งใจจะลากขุนศึกกรีกผู้ต้องหอกพาไปเป็นเชลย แต่อาแจ็คผู้พี่เอาหอกแทงเฮกเตอร์เต็มแรง ถูกโล่จนผงะ มือหลุดจากหมวกเหล็กของขุนศึก พวกทหารกรีกรีบช่วยกันแบกขุนศึกผู้ต้องอาวุธกลับไปเรือ ต่อมาราชาแห่งแคว้นคาริยา ซึ่งเป็นพันธมิตรของทรอย ก็ถูกอาวุธดาวดิ้นในสมรภูมิ ราชาแห่งแคว้นคาริยาองค์นี้มาช่วยรบโดยหมายมั่นว่าจะได้ธิดาของท้าวเพลียมไปเป็นชายา ได้คุยโอว่าจะขับไล่พวกกรีกให้ตกทะเล แล้วเธอจะได้นางคัสสันตรา ธิดาเฉิดโฉมแห่งท้าวเพลียมไปแนบข้าง ครั้นพวกขุนศึกกรีกเห็นราชาแห่งคาริยาวายชนในสนามรบ ก็พากันกล่าวเย้ยว่า อย่างไรเล่า ท่านโอว่าจะตีพวกเราให้ตกทะเล แล้วจะได้ราชธิดาไว้ชมเชย หากท่านอยู่ทางฝ่ายเรา ราชาอากาเมมนอน ก็จะประทานธิดาสวยสุด หากท่านช่วยเราตีได้กรุงทรอย นอนนิ่งอยู่ใย จงลุกขึ้นไปกับเราที่เรือเราเถิด จะได้พูดจากันให้เข้าใจ เราพวกกรีกเป็นคนใจกว้าง มิได้ถือหรอกที่ท่านหลงผิดไปเข้าข้างพวกทรอย ราชาอาซิอุส ราชสหายแห่งกรุงคาริยา ได้ฟังคำถากถางดังนั้น ก็พิโรธยิ่งนัก โจรลงจากรถศึก เงื้อหอกหมายทิ่มแทงคนปากสุวารให้ทะลุอก แต่ไวไม่พอ ถูกปรปักษ์พุ่งหอกเข้าตรงอก ล้มคลืนราวกับต้นสนใหญ่ถูกโค่น ฝ่ายสารถีเห็นเจ้านายของตนถึงแก่พิราสัย ก็ยืนงงงันด้วยความตกใจ เลยถูกแอนติโลคุส บุตรหัวปีของเนสเตอร์แทงตกจากรถ แล้วรีบเอารถเป็นของตน พวกกรีกฆ่าทหารทรอยตายเกลื่อน ที่ต้องอาวุธร้องโอดโอยอยู่ก็มาก เฮกเตอร์โดดแทงอาแจ็คผู้พี่ด้วยหอก อาแจ็คยกโล่อันหนารับ ปลายหอกบินไป เฮกเตอร์หมดอาวุธก็ถอยหลบไปปะปนกับพวกทหาร แต่ถูกอาแจ็คยกหินก้อนใหญ่ทุ่มใส่